ครับตัวนี้ก็จะเป็นกันสาดแท้ GR Sport นะครับ ซึ่งจะมีโลโก้ GR พร้อมด้วยคลิปนะครับ ตัวเป็นลาย Kevlar นะครับอ่าเนี่ยครับเพิ่มเติมความหล่อนะครับหล่อแน่นอนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาชมการติดตั้งกันนะครับ ครับเรียบร้อยตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันสาดแท้ GR Sport นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Revo สี่ประตูนะครับ ก็ติดตั้งแบบตรงรุ่นเลยนะครับ ประตูหลังนะครับจะมีโลโก้ GR Sport นะครับ เพิ่มด้วยคลิปนะครับ หรือลวดลายของตัว Kevlar อ่านี่เลยครับผม ก็จะทำรถให้ให้รถเราครับดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ผมอ่านี่เลยครับ ผมก็ ตัว Kevlar จะมีทั้งประตูหน้าและประตูหลังนะครับ ส่วนโลโก้นะครับโลโก้ตัวนี้จะมีเฉพาะประตูหลังนะครับ อ่านี่เลยครับผม ครับผมก็จะเป็นตัวกันสาดแท้ GR Sport นะครับ มีทั้ง Fortuner และ Revo นะครับ ติดตั้งได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึงปัจจุบันนะครับผม Fortuner Revo อ่าครับ ก็จะตรงรุ่นเลยนะครับ สังเกตนะครับตัว GR Sport อ่ารอๆกันไปเลยนะครับผม Fortuner ก็มีนะครับ Revo ก็มี Revo คันนี้เป็น Revo นะครับ Revo จะติดได้เฉพาะ สี่ ประตูนะ cab ไม่มีนะครับ cab ไม่มีอ่าโอเคครับผม ตัวนี้จะเป็นกันสาดแท้ GR Sport นะครับ เพิ่มคลิปด้วยลาย Kevlar น่านี่เลยครับผม โอเค สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับผม